วันนี้โบมาชวนทำ Cold Whisk Matcha Latte เข้มข้นหอมมันนัวมากๆ มาลงมือทำกันเลย ตัวมัทฉะวันนี้โบใช้เป็นยาบูคิตะของชาเอ็นนะ แล้วก็จะใช้นมโอ๊ตจากโอ๊ตไซต์ค่ะ ใส่มัทฉะประมาณ สี่ถึงห้า กรัมนะ แล้วก็กรองให้ละเอียด เราก็จะตีมัทฉะกับนมโอ๊ตนะ ใช้เป็นนมโอ๊ตเย็นๆได้เลย ไม่ต้องตีผ่านน้ำร้อนนะคะ จากนั้นเราก็ตีมัทฉะแบบปกติได้เลยนะ จะตีแบบเป็นโฟมมากหรือว่าโฟมน้อยเนี่ยก็ตามที่เราชอบได้เลยนะ ขอบอกว่าตอนตีคือหอมมาก หอมนมโอ๊ตกับมัทฉะ เมนูนี้คือฟินตั้งแต่ตอนตีแล้วอะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้สีสันประมาณนี้เลย จากนั้นก็เอานมโอ๊ตใส่ในแก้วนะ แล้วก็เติมไซรัปหรือว่าเติมความหวานได้ตามที่เราชอบ จริงๆ เราสามารถเติมนมโอ๊ตแล้วก็ไซรัปเนี่ยใส่ลงไปในถ้วยตีชาได้เลยนะ แต่ว่าโบติดทำแบบลาเต้นะ ก็เลยเทแบบแยกชั้นแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็เอามัทฉะที่เราตีเสร็จแล้วเทลงไปบนนมที่เราเตรียมไว้เลย ก็จะแยกชั้นแล้วก็สีสวยแบบนี้เลย เมนูนี้ก็คือฟินแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่านานๆทีจะได้กินมัทฉะลาเต้ สีเขาก็คือสวยมากแล้วก็มีความ foamy เข้มข้นมัทฉะหอมแล้วก็อร่อยมากๆ ยกให้เป็น the best ของวันนี้เลย